ช่อนอีกแล้วครับ Big ass สีขาว แล้วครับคามุนชีนะครับ ฮะ มา มามา มา ถ่ายภาพไปเนี้ย ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมนะ FC วันนี้ก็ออกหาตกปลาตามล่าปลาเหมือนเดิม ส่วนจะเป็นได้ปลาอะไรบ้างนั้นก็ ไปรอชมผลงานกันครับไปลุยกันครับ แบส ตัวเล็กนะครับ Big ass สีขาว แบสครับแบสตัวเล็กตัวเล็ก โฉบเอา มาโฉบเอาตรงใกล้ๆเนี่ย โอ้ย แบสสีขาวอีกแล้ว ตัวเล็กนะครับ เปิดกล้องไม่ทันด้วย ช่อนอีกแล้วครับ Big ass สีขาว แล้วครับคามุนชีนะครับ ฮะ มามามา มา ถ่ายภาพไปเนี้ย
เปิดกล้องทันได้เปิดกล้องไว้บ่
เฮ้ยเปิดพอดี แต่ว่าฉากกัดเปิดบ่ทันน่ะ กัดบ่ ข้าวแล้วบ่ วัด
วางแล้ว วางแล้ววางแล้ว
ตัวหัวบาดคือบ่คาบ คึบ เรียบร้อย วัดอุ้ย อีหยังวะ มันคือขาบจังซั่น
มันอ้าปากง่าง่าง่ามันดึงเหรอดิ
เออ
เห็นปะ
คาบบ่ถึก คาบแล้ว คาบของเจ้าเมีย เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยหลุด อุ้ยได้อยู่ลงไปเอาเมีย โอ้ยไปซ้ำ
ไปใส่เลย
เข้าในลวกโอ้ยนี่ดิ พี่อยู่พี่ อยู่หม่องเงียคนนี้ เนี่ยโตมันอยู่หม่องเงียคนนี้ เออ อันนี้วนวนวนอยู่เด้มุดอยู่น่ะ ไม่ใส่ละโตหัวบาด
โอ้ย มันออกไปได้ป่ะล่ะ
บอกได้ เดี๋ยวงมุนขึ้นมา ถูกหัวบานไปเสร็จแล้ว
ใส่ละ
มีไหนอะน่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้ว เอียสีขาวอีกแล้ว นี่ ไอช่อนครับ ไอช่อน โอ้ยแบสใหญ่ โอ้ big ass สีขาว เรียบร้อยครับ แบสใหญ่ครับ น่าจะมี40-50ครับตัวนี้ เก็บภาพครับ โอ้โห น่าจะมี40กว่า ร้อยครับ แบทใหญ่ กันนะครับ ตัวนี้ได้กี่เซนนะครับ ได้กี่เซนเลย โอ้โห40เหมือนเดิม ได้40พอดีเป๊ะๆเลย โอ้โห นึกว่าจะเกิน ดูผลงานครับ Big ass สีขาวตัวเดียวล้วนครับ ทั้งช่อนทั้งแบทของชอบเขาเลย โอเคครับ โอเคครับ ปิดที่วันนี้ครับ มืดแล้ว ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่ครับ ผลงาน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย วันนี้ ไปก่อนแล้วครับ